สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนบ่ายๆวันอาทิตย์พี่น้องค่ะ หนาวคัก วันนี้-9 องศา เราจะเดินไป คุบไปซื้อของ โอ้โห มันแน่ล่มพร้อมเด้ มันล่มดอกมันอายหิมะ โอ้ย ไปเย็นขากับพี่น้อง เบิ่งเบิ่งคอยแต่งตัว อัน ไอเสื้อ นุ่งพิษตัว เสื้อตัวนี้มันจะสั้นเนาะเบิ่งให้เบิ่ง เห็นบ่ มันเย็นหมองอันที่บ่มีอัน รองเท้ากับเสื้อ ตรงกางเกง คันเสื้อกันหนาวอีกตัวหนึ่งมันสิยาวหอดเกือบเข่า โอ้ย ดูดู ต้นไม้มันแห้ง เดี๋ยวหนาหอมมันก็สิแตกยอดมาใหม่แต่ดูฝั่งนี้สิ ต้นคริสต์มาสเขาไม่ร่วงนะโอ้ใบเขาจะยังเขียวอยู่นะ เขาจะทนหนาวทนหิมะ แต่ถ้าต้นไม้ธรรมดาเนี่ย ใบเขาจะแห้งหมดแล้ว นี่พี่น้องย่างไปน้ำกัน20 นาทีแล้วหอดพูนหอดซูเปอร์มาร์เก็ต ถิ่มขยะ บ้านสีขาว งามบ่พี่น้อง สวยนะ มันสว่างไปหมดแต่ว่ามันเย็นแค่นั้นแหละ เนี่ย เย็นเย็นจอยจอยเย็นมือพี่น้อง โทรศัพท์ข่อยเย็นอย่าดับกลางอากาศเด้อ ชอบมากเลย ดูดิ ดูดิ สวยอ่ะ งามพี่น้อง สวยมากเลย หิมะค้างบนยอด ใบสน สวยสวย สวยสวย เย็น มันคืออันคือปุยนุ่นนะแม่พี่น้อง พูดน่ะ ป้าด สวยงามมาก ดูดิท่วมสนามหญ้า ท่วมบ้านเข้าเจ้าเบิดพี่น้อง สนามหญ้าเข้าเจ้า โอ้ ดูที่เขาก็กวาดแค่ทางเดินใช่ไหม อันนี้ก็ปล่อยให้มันละลายเอง ถ้าไม่มีหิมะลงมาอีกมันก็จะละลาย โอ้ยเขาบอกว่าจันทร์ กัดสีหนาวลบอีก จักองศาบุ มึงเนี่ยสูงแห้งหลายพี่น้องมันท่วมต้นสนน่ะ เขาเจ้าเกตออกไปข้างถนนอันนี้ยังไม่ได้เกตนะนี่เพราะมันตกเรื่อยๆ มันตกโปรยปลายอยู่พี่น้องเบิ่งท้องฟ้าดูขาวไปหมดเลย ขาวไปหมดเลยจ้ะ เฮ้ย นะ เราก็เดินนี่แหละพี่น้องลุยหิมะไปร้านค้า ก็มีรถอยู่พี่น้อง แต่ว่าบ่อยากขับ อยากย่างออกกำลังกายไปนำมันนะ เพราะเราอยู่แต่ในห้องเนาะ เราพักอพาร์ตเมนต์ ห้องเราเล็กๆ แล้วก็ต่างเดินออกกำลังกายแล้วพี่น้อง เอา นี่คริสต์มาส ยูต้อม คริสต์มาส คริสต์มาส น่ารักมาก ตรงนั้นคือสระว่ายน้ำนะพี่น้อง สระว่ายน้ำก็เต็มไปด้วยหิมะค่ะ อันนี้ก็สวยๆ เราห่อ โอ้ย ย่างกลับพี่น้อง ย่างกลับ ซื้อของแล้วเราก็ย่างกลับตั๊ว สวยๆ เอาบรรยากาศงามๆ ขาวๆ มาให้เบิ่งอีกแล้ว โอ้ย ดูรถสิคะ คลุมด้วยหิมะนะคะ รถคลุมด้วยหิมะค่ะ คุณนะพี่น้องเอ้ย หลังคาก็ปกคลุมไปด้วยหิมะเนาะ นี่แหละ อยู่ใต้หิมะพี่น้องเอ้ย เฮ้ย เย็นดีคัก เย็นดีแน่ บริเวณตรงนี้เห็ดถั่วเกิดเยอะมากเลยนะพี่น้อง ถ้าหน้าร้อนเนี่ย ตรงนี้คือเห็ดถั่วเยอะมาก แล้วก็ต้นผักเสี้ยนเยอะ โอ้ พอไม่มีใบไม้เนาะ เรามองเห็นถนนใหญ่เลยตรงนั้น นี่พี่น้องจ๋า
หนาว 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 หนาวพี่น้อง มือเย็นเบิดแล้ว เอาไว้แค่นี้ก่อนเด้อจ้า ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า หนาวแฮง ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ